เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มา พบกันต่อ เมื่อวานนี้คุยแบบเหนื่อยๆเลยนะ พูดแบบเหนื่อยๆเลย แบตหมดนะ <laughs> ง่วง นอนไม่เต็มที่ง่วง ตอนนี้ไปชาร์จแบตมาใหม่แล้วนะ คืนนี้ชาร์จแบตมาใหม่แล้วค่อยยังชั่วหน่อย ใครเป็นเหมือนอาตมามั่ง ถ้าง่วงแล้วมันง่วงง่วง <laughs> ก็มาคุยกันต่อเรื่อง นี้แหละ นะ ว่าอหิงสกะเนี่ยอดีตชาติไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลย มีคนเขาพูดว่า ด้อยค่า ว่า แค่ ได้ยินคำว่าหยุดเท่านั้นยังไล่ฆ่าพระพุทธเจ้าอยู่เลยอย่างเงี้ย ยังไม่มีศีลสักตัวเลย รู้ได้ยังไงว่าเขาไม่มีศีล เขาเป็นคนดี อยู่ในชาติตระกูลอันสูง เขาได้อบรมบ่มนิสัยจิตใจของเขามาตั้งแต่เล็กเขาเป็นคนฉลาดเขาเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีมาตั้งแต่ โน้นแล้ว แต่ครั้นี้ด้วยสาเหตุที่ว่า ถูก อาจารย์เนี่ยหลอกให้ทำอย่างนั้น คราวนี้คนเราเนี่ย เมื่อได้กระทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำซ้ำก็ทำเล่า 99 คนน่ะนะไม่ต้อง 99แล้วยังไม่ต้องเราถึง 99 หรอก เอาแค่ 10 คน 20 คนขึ้นไปเนี่ย จิตใจก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เขาเรียกว่ามารเริ่มแทรกแล้ว อาตมาเชื่อเรื่องมารเนี่ยมารเข้าแทรกเนี่ย เหมือนอย่างกับครั้งที่ พระพุทธองค์ทรงทำ บุพนิมิตให้กับอานนท์ทูลขอ ให้อยู่ต่ออีกหนึ่งกับหนึ่งกันเถิดอย่างเงี้ยนะแต่อานนท์ก็ถูกมารเข้าแทรก ถูกเข้าแทรกได้ ก็ทำให้ลืมนึกที่จะ อาราธนา ให้พระพุทธองค์อยู่ต่อเนี่ย ทำถึง6 ครั้งนะมารก็เข้าแทรกทุกครั้ง อาตมาเชื่อเรื่องมารเนี่ยมารก็คือ แม่จะพูดได้ไหมจะพูดดีไหม มารก็คือพวก จิตวิญญาณชนิดหนึ่งอ่ะเอานะแล้วกันเนาะจิตวิญญาณชนิดหนึ่งเหมือนกับ พูดผีปีศาจอย่างนี้แหละนะ แต่ว่ามีฤทธิ์ มีฤทธิ์ได้ เทียบเท่ากับ ก็พญามารนั่นแหละนะพญามาร ซึ่งก็ คงไม่แปลกอะไรเพราะว่า เมื่อครั้งที่ พระพุทธองค์ ทรงสอนพระปริตรเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยให้กับภิกษุก็พวกนี้แหละพวกมารพวกผีพวกนี้แหละนะ ที่ให้คุ้มครองป้องกัน คราวนี้อหิงสกะเนี่ย เมื่อถูกมารเข้าแทรกแล้วก็ชักเริ่ม ลืมแล้วนะเริ่มลืมแล้วจิตใจมันเป็นมารไปแล้วเนี่ย เห็นใครก็ฆ่าเห็นใครก็ฆ่าแล้วกันเนี่ย เห็นใครก็ แม้แต่มารดาของตัวเองอะนะมารดาของตัวเองซึ่งเป็นห่วงมาก เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารนี่ยกทัพมาแล้ว รู้ข่าวแล้วว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย จะยกทัพมากำจัดอหิงสกะ องค์หรือว่าองคุลิมานโจรก็เดินทางออกล่วงหน้ามาก่อนเลย ในขณะนั้นพระพุทธองค์ทรงตรวจด้วยข่ายพยานว่าวันนี้จะไปโปรดใครดี ก็มีองคุลิมานแล้วก็ มารดาของ องคุลิมานเนี่ย ผุดขึ้นมาในข่ายพยาน ก็ทราบว่าอ๋อ ถ้าขืนเราไม่ไปโปรดดักหน้าเสียก่อน มาตุฆาตจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเป็นกรรมหนักเลยละนะ องคุลิมานนี่จะต้องโอ้โหกรรมหนักเลย ก็ไปโปรดก่อนเลยดักหน้าก่อน ไปจังหวะกันพอดีหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าบางครั้ง เรื่องการเขียนเรื่องการสร้าง เนี่ยจะให้เหมือนตรงเป๊ะๆเนี่ยมันก็คงจะยากอะนะแต่ว่า อิงมาแล้วมันได้อย่างนั้นก็ต้องเชื่ออย่างนั้น แต่ถ้าเรา พิจารณากันตามความจริงแล้ว เอาหลักความจริงแล้ว น่าจะไปถึงก่อนและโปรดก่อน ไปถึงก็ เหมือนอย่างที่เขาบอกนั่นแหละเราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุดเนี่ยนะ <laughs> เราหยุดแล้ว ด้วยคำว่าหยุดเนี่ยคนที่เขามีสติปัญญาอยู่แล้วเนี่ย เมื่อได้ยินคนมาเตือนสติปุ๊บ แสงสว่างมันก็วาบขึ้นมา ปัญญาเดิมมันก็เกิดขึ้นมาวาบขึ้นมา โอ้ย อาวุธหลุดมือเลยอ่ะคุกเข่าลงกราบ ขออุปสมบท พระองค์ก็บวชให้ เห็นไหม ด้วยปัญญาสติปัญญาเป็นทุนเดิมของเขามีอยู่แล้วไม่ใช่ว่า อหิงสกะหรือองคุลิมานนี่ยังไม่มีศีลสักตัวเลยศีลเขามีอยู่แล้วถ้าเขาทำปาณาติบาตข้อเดียวเนี่ยอย่างฆ่าคนเนี่ย นะ ก็ปาณาติบาตข้อเดียวอ่ะอีกตั้ง 4-5 ข้ออีกตั้ง4ข้อยังมีเหลืออยู่อ่ะนะสติปัญญายังมีเหลืออยู่แต่ว่ายังไม่มีใครไปโปรดให้ได้ ไปเตือนสติได้ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะมีแต่ความกลัว ก็อุปสมบท เป็นพระภิกษุ ในของพุทธศาสนา แล้วก็ ออกไปบิณฑบาต พระพุทธองค์ก็เตือนไว้แล้วว่าเธอต้อง ชดใช้กรรมนะที่เธอทำมา ที่เธอทำมาก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเกลียด <laughs> ไม้บ้างก้อนอิฐบ้างเห็นน่ะนะมาแล้วไอ้มหาโจร ขว้าง ทำร้ายองคุลิมาน องคุลิมานก็ใช้ขันติ ข่มอดทนเอาไว้ จนกระทั่งไปพบ ผู้หญิงคลอดลูก จะคลอดลูก ปวดทรมาน องคุลิมานก็มากล่าวกับ พระพุทธองค์มาบอกว่าไปช่วยนางหน่อย เธอนั่นแหละไปช่วย ถ้าเธอไปช่วยนางจะรอด โอ้ไม่ได้แล้วพระองค์ ข้าพเจ้าเกิดมาในชีวิตนี้มีแต่การทำบาปหนักอย่างมากเลยจะไปช่วยนางได้อย่างไร8 นาทีเข้าไปแล้วโยมเอ้ย <laughs> อ้าวก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร